ลบลบลบ อ่ะโอเค
นะ เอาเร็วๆมันเลื่อนแล้ว
เอาโอเคสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านดีจังมีสินค้ามาแนะนำให้ลูกค้าอีกแล้วนะคะ
ครับ
วันนี้เรามีแบตเตอรี่สำรองไฟตัวใหม่ล่าสุดเลย
อืม
ซึ่งเปิดตัวในทีวีไปเมื่อไม่นานนี้ ถ้าใครได้ดูรายการทีวี
วัน ใช่วันที่7 พฤษภา
ใช่ก็จะมีดารามาเปิดตัวเยอะแยะมากมายเลย
ครับ อืม
เดี๋ยวให้ดูผ่านจากในนี้คุณนัทเปิดให้ดูหน่อย
ถึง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 มีเอฟเฟกต์ด้วยถึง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 
ระหว่างที่คุณนัทเปิดให้ดูนะคะ ตาก็จะโชว์ให้ดูว่าแบตเตอรี่
ถึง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 
commy ของเรา นี่ไงมาละ
ถึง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 
นั่นแหละค่ะคุณอะไรบ้างเนี่ยคุณนั้นคุณนี้คุณดังๆทั้งนั้นเลยค่ะ
ถึงถึงนั่นแหละนั่นแหละ ถึงถึง
มาเปิดตัว
ถึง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 
นะคุณเยอะโอ แล้วก็อันนี้ก็มีดารา ถือสำรองไฟ
เห็นไหมเนี่ย นั่นแหละครับ
ช่างมันเถอะ รู้แต่ว่ามันเป็นดารา เป็นคนดังมาเปิดตัว
ครับ
แล้วก็มาออกรายการทีวี เราก็เลยได้เป็นตัวแทนของศรีสะเกษ คือ เท่าที่รู้มานะ เราสอบถามเรียบร้อยแล้วแหละทางบริษัท
อืม
commy ว่าในศรีสะเกษในบ้านเราเนี่ย มีใครเป็นตัวแทนจำหน่ายไหม เขาบอกว่า ร้านดีจังร้านเดียวเท่านั้น
อืม
ที่ผมมาลงขายให้
อืม
เป็นตัวแทนจำหน่าย commy โอ้โหเรารีบเลยค่ะ รีบลงให้ลูกค้าเลย
เพราะว่าโดยปกติ commy เนี่ยจะลงตามห้างนะครับพารากอนนี่มีหมด
ใช่ค่ะตามช็อปใหญ่ๆใช่ค่ะ
อืม
ตามร้านใหญ่ๆช็อปใหญ่ๆ ถ้าถามหาร้านตามเล็กๆทั่วไปส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมี คือแบตเตอรี่สำรองไฟของ commy เนี่ยคือมันนี่เห็นไหมคะ
อืม
สัญลักษณ์คุณนัท
อืมเห็นสิ
มันคือยังไง บอกลูกค้าดิ
มันดีไง
นี่
เห็นไหมครับ
ถ้าสองนี้คือกลับหัวกลับหาง
เออ
ต้องมาดูที่ร้านถึงจะเห็น
ครับ
คือซันมันเขียนว่าซันโย คือ
คือผลิตโดยเซลล์ของซันโยนะครับซึ่งเป็นเซลล์ของญี่ปุ่น นะครับเป็นเทคโนโลยีอัจฉริยะนั่นแหละคือมันป้องกันการกระชากการระเบิด นะครับผมแล้วก็แบตเตอรี่สำรองของซันโยเนี่ย
ใช่
ได้รับมาตรฐาน ISO 2001ถึง2008 ซึ่งน้อยแบรนด์มากที่จะได้มาตรฐานนี้มันเป็นมาตรฐานเดียวกันกับที่ยุโรปใช้ แต่ว่ามาตรฐานของไทยเนี่ยจริงๆก็มีมอก2217ถึง2548นะครับผม จากกระทรวงอุตสาหกรรมก็คือให้ทุกคนเนี่ยมั่นใจได้เลยว่า แบตของซันโยเนี่ยไม่มีระเบิดไม่สร้างปัญหาหรือว่า
ใช่
ทำให้เครื่องที่คุณใช้เนี่ย มีปัญหาได้
เหมือนหลายๆคนที่ไปซื้อตามท้องตลาดทั่วไปจะไม่มีอะไรเลย
อืม
ซึ่งเป็นแบตเตอรี่สำรองที่ไม่ได้รับมาตรฐาน
ใช่ อืม อืม
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย
อืม
commy ของเราเนี่ย ถ้าใครมาซื้อที่ร้านนะคะ ปกติสำรองไฟจะบอกว่า เอ้ย รับประกัน3เดือน6เดือนแต่อันเนี้ย
มีปัญหาส่งนู่นนี่นั่นอืม
นู่นนี่นั่นเยอะค่ะ แต่ของเรานี่ commy ถ้าซื้อของเรานะคะ เราจะมีตัวนี้ให้ด้วย ซึ่งเป็นใบรับประกันที่ซึ่งทางบริษัทจะเก็บไว้ชิ้นหนึ่งลูกค้าเก็บไว้ชิ้นหนึ่ง
อืม
ชัวร์เลยค่ะว่าคุณจะได้ประกัน1ปีจาก commy เต็มๆคือถ้ามีปัญหานี่คือเราเปลี่ยนตัวใหม่ให้ทันที
ส่งเคลมได้มีปัญหาเปลี่ยนตัวใหม่ได้เลย
ก็คือส่งเคลมนี่คือเดี๋ยว
เราส่งเองแต่คุณมาเอาตัวใหม่ที่ร้านอ่า
เรา อย่างนั้นดีกว่าแต่ถ้าคุณไปซื้อที่อื่นเราไม่รู้นะเขาอาจจะส่งคุณไปเคลมเป็นเดือนเราไม่รู้แต่ว่าที่ดีจัง ทุกสาขาทั่วประเทศเราส่งที่ร้านใช่
ทุกสาขา เยี่ยมมาก
นะคะก็นี่ก็เป็นอันนี้ไปนะ
เห็นไหมอันนี้ส่งฟรีด้วยนะเพราะเขาไม่เก็บตังค์ไม่เสียสแตมป์แล้วเขาจ่ายไปแล้ว
โอเค
ครับ
นะคะ แล้วถามอีกข้อหนึ่งดีกว่าค่ะพี่นัทถามว่า
ครับ
มันดียังไงทำไมเราถึงต้องเลือกแบตเตอรี่สำรองไฟของ commy ด้วย
ทำไมล่ะฮะ
ทำไม
ก็ไส้ในมันเป็นซันโยหนึ่งละ
อืม
สองเป็นแบรนด์ญี่ปุ่น
อืม
สาม commy เปิดมากว่า30 ปีแล้ว
อืม
อายุอุ้ย30 ปีนี้เกินอายุพี่นัทอีกนะเนี่ย
เออของเรายัง
พี่จะ 20 ต้นๆเองอืม
ค่ะใช่ตาก็10 ต้นๆเอง
ครับ
แล้วที่สำคัญตอนเนี้ยที่ร้านตานำมาให้ลูกค้าดูมีหลายรุ่นมากก็คือ
ใช่
commy มันมีหลายรุ่นก็คือมีแบบบาง
ใช่ ใช่ตั้งแต่หลักไม่กี่ร้อยบาท
แบบ ท้องไม่กี่ร้อยบาทจนถึงหลักพันราคามันจะขึ้นอยู่กับตรงนี้ค่ะเขาเรียกว่ามิลลิแอมยิ่งมิลลิแอมเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นราคาก็จะ
ครับ มิลลิแอม ใช่ อืม
ขึ้นไปขึ้นไปแต่ว่าไม่ได้แพงมากนะคะ
ที่น่าตกใจคือรุ่นใหม่มันเป็นอะไรรู้ไหมคุณตา
อะไรคะ
คือมันกันน้ำได้
จริงเหรอ
ใช่ก็คือสามารถ จุ่มน้ำแล้วคุณชาร์จได้เลย
อู้
รับประกัน
เพราะว่าวันนั้นที่เขาเปิดตัวถ้าลูกค้าไปดูใน
เจ๋งขนาดนั้นกันเลยทีเดียว
YouTube ก็ได้เขาเอาตัวแบตเนี่ยจุ่มลงไปแล้วก็ชาร์จได้เลย
อืม เอาสายขึ้นมาชาร์จเครื่องเรา
แต่เชื่อแน่ว่าทุกคนคงไม่ทำแน่นอนคือเขาการันตีให้เฉยๆว่ามันโดนน้ำได้
คือใช่ครับเพราะมันใกล้หน้าฝนแล้วไง
ใช่หน้าฝนนะสมมติลูกค้าถือสมาร์ทโฟนถือโทรศัพท์เอา iPhone ใส่
นี่นี่ เอานี่เลยถืออย่างนี้เลย
ชาร์จไปเลย
ไอ้แบตสำรองไม่เป็นไรแต่โทรศัพท์นี่พัง
iPhone พัง แล้ว commy ของเราเนี่ยก็มีหลายรุ่นหลายแบบด้วยกันคุณนัท
ใช่เดี๋ยวเรามาดูรุ่นล่าสุดที่เขาเพิ่งโฆษณาไปว่ามันกันน้ำเนาะ
อืม
ว่ามีตัวขนาดไฟเท่าไหร่บ้าง
อืม
มาเริ่มจากตัวน้องเล็กสุดก็คือตัวนี้
ตัวนี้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 
นี่ตัวนี้ตัวนี้ไม่อันนี้รุ่นเก่า
รุ่นนั่นอืม
จะเอารุ่นใหม่เอารุ่นใหม่
อืมโอเคโอเครุ่นใหม่เนาะ
ก็คือ5,200
5,200ขยับมาเป็น 7,800ไม่หนานะบางมากแล้วเบามาก
ใช่ครับ
เบากว่าโทรศัพท์เราอีกอะ แล้วก็ตัว
อืม
9,000
อืม 9,000
9,000 แอมป์ตัว12,000แอมป์คือหน้าตา
อ่า
commy มันจะเป็นอย่างเงี้ย
คล้าย
ก็จะดูดีอยู่
ใช่ดูไฮโซ
ไม่เหมือน แบบมันดูดีอะเออช่างเถอะดูดีแล้วกัน
อืม ดูดีนะครับ
ค่ะ
เนี่ยเห็นไหม
ค่ะ
สวยสวยงามมีหลาย
เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่านะคะว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง
ตัว ดูตัวนี้ดูตัวนี้ดีกว่า
ดูตัวนี้อ่ะแกะตัวนี้แกะแล้วตัวนี้แกะแล้วดูตัวนี้ดีกว่า
อืมอย่างตัวเนี้ยครับ
เขาบอกว่า commy รุ่นเนี้ยคือ มันสายมันติดมาในตัวเลย
ใช่บางคน มีแบตสำรองแต่ไม่มีสายเพราะสายหายหรือไม่ก็ซื้อแบตสำรองเสร็จต้องซื้อสายเพิ่ม
อืม อืม ค่ะ
แต่นี่มีมาให้เลยไหมฮะ
นะ
สายมันจะเกี่ยวอยู่ในนี้เลย ดูเห็นไหมครับเนี่ย
สีเหลืองเห็นไหมคะ
อันนี้สีเหลือง
อันนี้สีชมพู มีหลายสีมาก
นี่ก็คือจะเกี่ยวอยู่ในตัวเครื่องเลยเห็นไหมฮะ
ใช่
เห็นไหมฮะแล้วตรงนี้ก็
อุ้ยใช้ง่ายมากอะ่ะ ไม่ต้องกลัวหายด้วยนะคะ
เป็น
ชาร์จเสร็จแล้วก็มาเก็บ
นี่ เห็นไหมฮะ
อันนี้สีฟ้า
นี่จะเป็น
แล้วที่สำคัญคุณนัท
นี่มันมีหัวแยก
เขาบอกว่า สายที่ <laughs> อะไรคะ
สายทำไม
สายที่แถมมาเนี่ย
อะไรเนี่ย
มันรองรับ
เต็มหัว iOS 7 ครับ
เวอร์ชัน 7 iOS 7 ขึ้นไป เจ๋งไหมเจ๋งไหมบางทีลูกค้าไปหาซื้อสายตามท้องตลาดมันไม่รองรับนะชาร์จไม่เข้านะ
ครับ ครับ มันจะขึ้นว่าอุปกรณ์เสริมไม่รองรับ
ใช่ มันก็ต้องใช้สายที่รองรับ
ก็ง่ายๆฮะก็อันนี้มาเสียบอันนี้ของ4เนาะก็อันนี้เสียบตัวแปลงเข้าไปปุ๊บก็เสียบ
อ่า อ่า
ถ้าของ5หรือว่าของตระกูล iPad มินิก็ตัวนี้เข้าไป
มาเดี๋ยวตาชาร์จให้ดู
แล้วก็เสียบ
ฝั่งนี้ก็เสียบในตัวช่อง USB ตัวนี้ เดี๋ยวมาที่ร้านก็จะแนะนำให้อีกที ตัวนี้ก็มาเสียบแปลง
อ้าวไม่ใช่4 กับตัวนี้
ทีนี้ก็เสียบชาร์จเลยตื้อเอาเหรอ
ไม่ใช่เขาเสียบก้น
เอาให้ชาร์จตื้อเฮ้ย
เอ้ย เฮ้ย
ยัง
อ๋อ
เสียบเข้าไปเลย เดี๋ยวมาที่เอาเหรอ
ยังเสียบให้ เสียบเข้าไปสิ
ยัง
โอ้
เสียบเลยนะคะ เบาอ่ะ เล็กอ่ะ เห็นไหม เห็นมือตาถือปะ เล็กอ่ะ
เนี่ยเข้าแล้ว
อ่ะ ฟริ้งฟริ้งเลย เห็นไหม
เอาใหม่อีกที
เอาใหม่อีกทีหนึ่ง
ฟังนะ อย่าเสียงดังปิดพัดลมก่อน
ปิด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 วัน
เอาแม่โทรมา
ใช่ เดี๋ยวค่อยโทรกลับ
เดี๋ยวค่อยโทรกลับเด้อเนี่ย
หนึ่ง ฟังนะ ฟังนะ เสียงมันเพราะเพราะค่ะ
หนึ่งนะ อ้าวเสียผิด
เร็วดิ
อ๋อแม่โทรมามันไม่ได้ยินเสียง
แม่โทรมาไม่ได้ยิน เดี๋ยวค่อยมาฟังที่ร้านเนาะ
เดี๋ยวฟังเสียงนะว่ามันฟิ้งมากเลย นั่นเห็นไหม
ฟิงเพราะกว่า มันจริงๆมันก็ฟิ้งทุกยี่ห้อนะ แต่นี่มันฟิ้งเพราะกว่า โอเค ก็เก็บเข้าไปวิธีเก็บก็เอ้ยม้วนเข้าไปเงี้ย
อันนี้เป็นโฆษณาแฝง
คือ เอ้า ทำไมมันแพ็คไม่ลงอ่ะ
ต้องเอาอันนี้ออกก่อน
อ๋อเหรอ โอ้
ปวดหัวจริงๆ
เนาะ มา อ่ะ สไลด์ลงไปฟลึบเข้ามา
ครับ
เนี่ย เล็กมาก เบามาก ถ้าจะเอาเบากว่านี้อีกก็มีรุ่นนี้ค่ะ บางด้วย ไม่แกะให้ดูหรอก มาดูที่ร้านแล้วกันนะคะ ก็จะได้เห็น
ครับ แล้วที่แขวนนี่อะไรอ่ะ มันเป็นโฆษณาแฝง
เดี๋ยวมาดูอีกคลิปดีกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันยังไม่เฉลยหรอกว่าคืออะไร
ใช่ โฆษณาแฝงเห็นไหมดิ้งดิ้งดิ้ง
เพราะหลายคน ยังไม่รู้หรอกมันคืออะไร
วุ่นวายมาก
เจ๋งมากๆเลย
เจอกันที่ร้านดีจังนะครับ
บ๊ายบาย